สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ sahayhnan ซองปืน The holster นะครับ วันนี้แนะนำซองปืนพกใน 1911 ลำกล้อง 1911 นะครับลำกล้อง 4.25 นิ้วนะครับ เป็นพกในแบบ เป็นพกใน นะครับ แบบใช้ สายรัดเข็มขัดนะครับ ขออนุญาตถอดปืนออกก่อนนะครับ ขออนุญาตถอดปืนออกก่อนครับดูชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานเป็นหนังฟอกฝาดแท้หนา 3 มิลนะครับดูจากตัวเป๊กนี้ได้นะครับ หนาๆครับ 3 มิล ขออนุญาตนะครับ หนังเป็นหนังหนา 3 มิลนะครับ โอเคครับเป็นหนังหนา 3 มิลทั้งซองนะครับเป็นหนังหนา 3 มิลหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นแบบรัด เข็มขัดรัด ใช้สายรัดเข็มขัดนะครับ เป็นชิ้นงาน ย้อมสีด้วยมือนะครับย้อมสีด้วยมือแล้วก็ ทำการเคลือบ งานตอนสุดท้ายแล้วนะครับเคลือบเงาไว้แล้วนะครับ เป็นการตอก ดูริมได้นะครับตอกและเย็บด้วยมือนะครับ ตอกและเย็บด้วยมือเป็นงานมือทั้งหมดนะครับไม่มีเครื่องจักรเข้ามา ใช้นะครับด้านในก็จะเป็นหนัง แท้ๆนะครับของหนังฟอกฝาดเลยนะครับ ย้อมสีดำนะครับ ตัวนี้ราคา 1,300 บาทนะครับ ราคา 1,300 บาทถ้าลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับตามเพจ Facebook หรือ Line แอดได้เลยนะครับ1911 สามารถตัดได้หมดนะครับ1นิ้ว2นิ้วไม่ใช่1นิ้วขออภัย5นิ้ว 4.25 นิ้วนะครับ หรือ3นิ้วนะครับ สามารถตัดได้สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ